หมดเลยเนาะ
ใช่
อืม ก็ต้องมาไอ้นั่นอยู่ แล้วของน้องนี่มีลูกจ้างที่อยู่กับน้องนี่กี่คนคะ
ประมาณ หกเจ็ดคนครับ
หกเจ็ดคนแต่ที่พักที่นี่คือแค่ครอบครัวเดียว
ใช่ใช่ครอบครัวเดียวครับ
อืมที่น้องให้พักอยู่
ใช่ครับที่
อ๋อ อ๋อมีห้องน้ำด้วยพังหมด
เรียบร้อยเลยครับ
ใช่พังหมดเลยครับ
เลย อื
พังหมดครับนั่นนะมีถังตั้งอะไรอยู่ครับพัง
ม อ๋อ
ขนาดใน ขนาดในบ้านเหล็กหนาๆยังแหงน
โอ้
แหงนหมดเลยครับ
เพราะมันโล่งเพราะมันแรงมากเมื่อคืนแรงมากข้างใน
ใช่ใช่ครับ ในเมืองมันยังมีแรงปะทะอยู่ครับ
ใช่ใช่
แต่ว่า
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ดูเครื่องครับดูสูบน้ำเฝ้าเครื่อง
แบ่งกัน อ๋อก็มีเฝ้าเครื่อง มี
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้ตัดปลูกอย่างนี้ป่ะ
เมื่อก่อนตัดครับ แต่เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นรถตัดหมดใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ ใช่มันอยู่ใกล้เนี่ยอืม ก็มีแต่ปลูก ของน้องก็ปลูกอ้อยกับปลูกมันเหรอคะ
ใช่ ปลูกมันมีมันกับอ้อยครับ ตอนนี้สองอย่าง
ก็สลับกัน
เลยแย่เลยผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยเข่าอ่อนหมดอะผมมาหมดเจอไว้สัก
<laughs> มันบูบไปเลยอืม
นั่งโห แบบหมดแรงเลยเมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนผมเพิ่งมานอนนะครับ
เออโอเค
แย่จัด
ค่อยๆเดี๋ยวก็คงมีคนเข้ามาเนาะมีแรงมาอะไรอยู่
ครับครับ
ครับ
ได้ได้
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับได้ครับเดี๋ยวบอกอยู่
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
อืมครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณนายจ้างนะคะฝากดูแล
ครับ
ครับ
กันเนาะมีอะไรก็นั่นได้
ได้ครับ
ครับ
นะคะ
ได้ครับ
หากท่านมีปัญหาหรือไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด สามารถขอคำปรึกษาหรือยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรชั้นสอง ตำบลหนองปริง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร หรือโทร ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง หก ถึง เจ็ด กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ข่าวสารด้านแรงงานในรอบสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรผ่านช่องทาง YouTube kamphaengphet labour news อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญรอบสัปดาห์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ